ที่ตอนจากกันไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง
อีสานเอ้ยสะอ่อนดีสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนซ้อนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินฟ้าฝนรินน้ำเจิง เอาว่าไงจ้าหนุ่มเสื้อแดง วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ วันนี้เป็นหนุ่มโสดหนึ่งวันนะคะ
ตลอดแนวริมทะเลหน้าอำเภอหน้าสถานีตำรวจภูธร สัตหีบนะครับ ก็จะยาวเหยียดไปด้วย ร้านค้าร้านอาหาร และก็ทางขวามือก็จะเป็นแนวชายทะเลนะครับ มีสถานที่ว่างเพียงพอที่จะให้เดินจับจ่ายซื้อของแล้วก็ แล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับ เราจะนั่งรับประทานอาหาร บริเวณชายทะเล มีที่มากมายเพียงพอนะครับ ยาวเหยียด เมืองสัตหีบสุดยอดครับดูนะครับ คนสัตหีบมีความสุขเพียงไรชายทะเล อากาศก็เย็นสบายอาหารก็หลากหลายให้เลือกและราคาราคาปกตินะครับ ไม่มีแพงไม่มีชาร์จ เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จค่าสถานที่มากมายนะครับ ค่าสถานที่ก็ถูก เพราะฉะนั้นอาหารก็ถูกตามไปด้วยนะครับ เรามาเจอเวทีรำวงชาวบ้าน นะครับ คึกคัก ต้องไปดูกันสักหน่อย
จะรักเธอบอกดังดังใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกตั้งแต่เปิดฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ยอาเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทุนทำไปและหัวใจเธอหน่อยเดี๋ยวงานจะปล่อยค่อยๆเขินอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวแทกกัก ไปซื้อพวงมาลัย
ครับ ขจับนักมวยคู่ที่แล้ว นักมวยคู่ที่แล้วถ่ายรูปแล้วส่งคืนนะน้องอังเลนะ ถ่ายไปก่อนได้ไม่เป็นไรใส่เสร็จแล้วน้องอังเลก็บอกนักมวย เอากระจับเข็มขัดนวมมาคืนเขาด้วย โอ้วันนี้แจกหมดเลยครับถ้วยนะถ้วยดุเดือดมารยาทยอดเยี่ยมไหว้ครูสวยงามนี่ แจกหมดฮะ หนึ่งวิชิตครับดูแลคู่มวยหน่อยครับไปไปไป เดี๋ยวมันจะตีสองไปไปดูคู่มวยคู่พม่าพม่าพม่ามีเกงมีเกงมาป่ะเกงใครมามวยยืมมา มาอยู่ในถามว่าเนี่ยเนี่ยพม่าอยู่ด้วยแกแล้วแกพูดได้ยังไม่รู้เลย ห้ายกสองพักสองครับ
น้อยอ่อนแอนแม่นยิ่งสาวสวรรค์สารวันตะคมสนาสมจะนออาย
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงน้อยสารวันเอ้ย เตี้ยลงแล้วฉันมองนั่นเดียวเพลง
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสา รำวงสารวัน
ทำไมจบเร็วจัง
อำนวยการโดยนาวาโทสมจิตผุยพาณิชย์สิริ ท่านประธานชมรมชาวอีสานสัตหีบนะคะ